ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวทุกทุกท่านนะผม ก็วันนี้มาครับ อยู่ที่ศูนย์ฮีโน่ อีกแล้วนะครับ นี่ครับก็วันนี้ เอาเจ้า เอฟ เอ็ม สอง พี มา ถ่ายน้ำมันเครื่องรอบที่สองนะครับ นี่ครับ เพิ่งเอามา เมื่อกี้เลยนะครับ รอบที่สองอ่ะเพิ่มกระจกนาซามานะ นี่ครับ รถเพิ่งวิ่งไป รอบนี้สี่พันโลเองครับ สองพันสี่พันนี่แหละฮะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูหน้าไม้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขอน้ำมันเขากลับนะครับ ทำอะไรแล้ว หลายอย่างจุดประสงค์ นะครับ เดี๋ยวเช็คซีมาเงาเลย นะ นะครับ ก็อาจจะขึ้นหลัง น้ำไปนะฮะ นี่ครับ รอบที่สอง นะฮะ น่าจะไปไอ้นี้ด้วยนะครับทำตะแกรงข้างบนนะตรง หัวจุงางนะ ตะแกรงของเอาพวกเรานะฮะ นี่ก็ตอนประมาณเวลาเก้าโมงครึ่งนะ นี่ครับ ลาซา อยู่กับเรามานานมากเลยฮะอันนี้ ไม่มีหลุดเลยฮะ นี่ครับ เอ่อรอปีหน้าข่าวข่าวแรกนะฮะ นะฮะ ดูก็ สูงก็สวยๆนะ จะว่าไปนะฮะ ก็ ศูนย์ฮีโน่นครสวรรค์นะวันนี้ อย่าง
ขึ้นไปบนรถ
ไม่ นี่ฮะ สี่พันโลนะครับ นี่หน้าจอก็เอามาใหม่ แล้วก็เหมือนเดิม มุมมองกระจก นาซานะ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
มุมมอง มุมมองกระจกกระจกนะ ประมาณนี้ครับ ลงตามครับ สี่พันโล ครับ เออ แล้วตามกันมาเรื่อยๆ นี่ครับ ค่าแรง นะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นคิว ศูนย์สอง น่าจะเป็นคิว อะไรสักอย่างนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม อ่านะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ รอดูตอนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ